Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ต่อเนื่องความสนุกสนานจากวันอังคารที่ผ่านมา ที่ครูสแตมและครูมหาพกพาเพลงพื้นบ้านมาให้เหล่าทีมดาว และกรรมการได้ร้องเล่นกัน
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้
แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
จองศาลานั้นมันเรื่องเล็ก
เป็นไง
จองศาลานั้นมันเรื่องเล็กลุงลงสุกเด็กกับภรรยา
ลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้าย
ลงสระอา
พิธีกรเราไปไหนละวะ พิธีกรเราไปไหนละวะมีใครรู้ว่าเขาไปทำอะไรข้างหน้า
แล้วผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปที่ครูสแตมและครูมหาพามาจะเป็นใครนั้นไปชมกันต่อเลยครับ
อ้าววันนี้พาใครมาแข่งขันครับ
วันนี้เนี่ยผมจะพาสาวสวย
สาวสวยเลย
เสียงดีแล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์นี่หลายเวทีแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลยเอาแชมป์มาเลยคราวนี้เอาเชิญเขาออกมาเลยครับ
ขอเชิญพบกับน้องนิว
น้องนิวแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวตรีรดาสิงคานะคะ ชื่อเล่นชื่อนิว ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพคณะบัญชีค่ะ
โอ้สาวบัญชีด้วยเป็นสาวบัญชีไม่กลัวอนาคตหาแฟนไม่ได้เหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะครับเพราะสาวบัญชีนี่จะมีรายละเอียดเยอะจริงๆ
เหรอ
เม้มเงินเขาลำบากในอนาคตเขาเก็บหมด
พี่โน่เคยมี ความหลังกับสาวบัญชีเหรอครับ
ครับผม ย้อนยอกย้อน เคยประกวด เวทีมาหลากหลายเห็นนะ
ครับครับ
ครูแตมบอก
ลองบอกไปลองบอก
มีเวทีอะไรบ้างลูก
ก็มี ศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 67 ค่ะก็ได้ระดับเขตระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศค่ะ
โอ้โห
งาน แล้วก็งานชิงแชมป์ลูกทุ่งประเทศไทยแล้วก็แชมป์งานอนุรักษ์มรดกไทยมรดกใต้ค่ะ
โอ้ยร้องมาเยอะขนาดนี้แล้วเริ่มร้องเพลงแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
เริ่มร้องเพลงตั้งแต่อายุ3 ขวบค่ะตอนนั้น ใช่ค่ะตอนนั้นหนูเปิดเทปเองตอนนั้นมันยังไม่มีแบบคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ใช่แล้วก็เปิดเองฟังเองเพราะว่าหนูอ่านหนังสือไม่ออกค่ะ
ฟังไว้นะหน้าตาสะสวยร้องเพลงเก่งขนาดนี้มีแฟนหรือยังจ๊ะ
มีแล้วค่ะ
นี่ สวยขนาดนี้แฟนต้องหล่อสิจ๊ะ
แฟนไม่หล่อค่ะเพราะแฟนหนูสวยแฟนหนูสวย
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
มีแฟนเป็นผู้หญิงค่ะ
แล้วรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าตัวเองชอบผู้หญิง
ม.2 ค่ะ แต่หนูไม่ได้เรียนโรงเรียนผู้หญิงล้วนนะคะ
เรียนทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แต่เราชอบผู้หญิงด้วยกัน
ใช่เพราะว่าหนูอยู่ในวงมันส่วนมากมันจะแบบมีแต่ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแดนเซอร์อะไรประมาณเนี้ย
อย่างพี่แจ็คเนี่ยสมมติถ้ามาจีบหนูทำไง ถ้ามาจีบ
เธอ เราจีบได้ไหมเราสกปรกนะเราจีบได้ไหมเราสกปรกนะ
เขาเรียกว่าจีบเหรอ
จีบอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้ขยายความให้เต็มๆนิดหนึ่งเราสกปรกแล้วสุดท้ายเราเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราเป็นอะไรอะไรคุย
เราเป็นหนักอ่ะ ทั้งที่กากขึ้นหัว เหม็นแล้วก็ฟันมันแมงเธอรับเราได้ไหม
รับไม่ได้ตั้งแต่สกปรกแล้ว
แจ็ครับรับไม่ได้ตั้งแต่เป็นขี้กากแล้วมึง
นี่จีบแบบคนสกปรกมันจะไปติดได้ไง
เฮ้ย
นักบัญชีต้องจีบแบบคนที่เก่งเลขสิเอาแล้วชื่ออะไรนะครับ
วันนี้บอกเลยออฟ top form ออฟเล่นเลย
เตรียมจดลุงลงเตรียมจด
เตรียมจดมุกลุงลง
ครับ
น้องนิวครับน้องนิวครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6
อ๋อชอบคูณ
ถูกต้องผมชอบคูณ
นี่ไม่ท่องกันแม่25
2 บวก 1ได้เท่าไหร่ครับ
ได้3ค่ะ
ถูกต้องเลยอ่ะ
แหม
มุกตัวเลขต้องอาจารย์ผมครับพี่โน่
ใช่ครับ
อาจารย์ลงที่เล่นให้ผมดูนั้นในเล้าไก่โอ้โหฮาลืมไก่กระโพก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 จริงโอ้โหคือไก่ตีเลยขำขันเลย
เป็นอะไรไก่บอลนะชอบส่งมุกอะไรที่ไม่รู้เรื่อง
อย่าอายอาจารย์อย่าอายอย่าอายเรื่องมุกตัวเลข
ไม่รู้อะไรตัวเลข
นี่วันนี้นะพวกนี้ช้าหมดเรื่องเลข
ไม่เล่นไป
ดาวครับ ขอมุกเลขสักหนึ่งมุกครับจีบน้องหน่อยครับ
9 1 9 9 2 18 9ที่3คือ9ของเราทั้งคู่9ที่3คือ9ของเราทั้งคู่
โอ้โห ไปได้ทันทีไม่นึกว่ายานัทจะดันขึ้นได้ขนาดนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่มอบเงินไว้ให้น้องนิว 5,000 น้องนิวต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้ วันนี้อยากเจอใครอยากแข่งกับใครมากที่สุด
เจอใครก็ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้แบบเตรียมพร้อมมาก
เตรียมตัวมาดีแล้วนะคะอ้าวถ้าอย่างนั้นมาดูวงล้อแจ้งเกิดของเราเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ เจอหัวหน้าทีมคนเก่งของเราเข้าแล้วคุณออฟครับหนูจะร้องเพลงอะไรดีวันนี้
เขียนฝันไว้ข้างฝาค่ะ
อู้ตายเขียนฝันไว้ข้างฝา อ้าวตอนนี้ล่ะ
ผมไม่ยอมครับ แต่เปลี่ยนจากเขียนบนข้างฝามาเป็นเขียนบนมุ้งของผมได้ไหมฮะเพราะผมจะร้องเพลงฆ่ามันลูกทุ่งฮะ
เอาละครับวันนี้นักร้องเราจะถล่มดาวได้หรือไม่มาฟังกันเลยดีกว่าน้องนิวกับเขียนฝันไว้ข้างฝาครับ